อาจารย์แทมมี่พูดนะคือท่านเป็นธิดาของเทพผานกู่ คือผานกู่นี่คือสร้างโลกสร้างฟ้าดินอะไรขึ้นมา
ผาดกู อืม
แต่เจ้าแม่หนี่หวานี่คือมาสร้างมนุษย์ต่ออีกทีหนึ่งโดยการใช้ดินปั้นแบบนี้เหมือนกับที่สมรักบอกไงว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์จากการปั้นจากก้อนดิน
อุ้ย คุณ เออเออคุณมันพร้อมไปถึงของอาจารย์ทีด้วยใช่ไหมที่
ก็จันทีอิสลามต่อจากคริสเตียนเหมือนกัน
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าโอเค
คุณเคยดูเรื่อง gremlin ไหม ถ้าใครเป็น FC gremlin ตัวจริง จะต้องรู้ว่าทีมงานผู้สร้างกล่าวว่าผู้สร้างตัวม็อกไว ซึ่งจะกลายพันธุ์เป็น gremlin ทีหลัง หากมนุษย์ผู้เลี้ยงทำผิดกฎ แท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดจากเทพนารีองค์หนึ่งนามว่านีหวา และวันนี้เราจะมาตามรอยเทพีองค์นี้กัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการดาราร้องไห้นะครับวันนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรจำเป็นมาพบกับอาจารย์แทมมี่หรืออาจารย์สุภดิษฐ์เลการัตน์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทพเจ้าจีน
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้เทพเจ้าปีจีนปี2014ครับ
ท่านผู้ชมคงจำได้ว่าจากเหตุที่เรา เจอซากบริษัทเจ้าแม่หมาโจหรือเจ้าแม่มาจูโดยบังเอิญที่บริเวณระหว่างวัดรัชผาของเรากับมหาวิทยาลัยนวมินทร์และพี่อ้อมก็ได้มาร่วมกันทำสารคดีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเจ้าแม่หมาโจกับเราซึ่งตอนนี้พี่อ้อมกับคณะก็ได้ไปเอาเทวรูปเจ้าแม่หมาโจมาจากจีนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ลองทางกรมศิลป์มาเป็นดำเนินการอยู่เนี่ยก็มันก็มีเหตุทำให้ผมได้รู้จักเจ้าแม่อีกองค์หนึ่งซึ่งรู้สึกจะโบราณกว่าเจ้าแม่หมาโจได้ชื่อเจ้าแม่หนี่หวาซึ่งในงานที่ทางจีนนะทางสมาคมคนจีนก็มาช่วยวัดเรื่องเจ้าแม่หมาโจเนี่ยผมก็พยายามเดินถามคนนู้นคนนี้ว่ารู้จักเจ้าแม่หนี่หวาไหมคือแบบผมเลือกถามระดับผู้เฒ่านะสุดท้ายเนี่ยตอนจะถอดใจถ้าไม่มีใครรู้จักเลยเนี่ยสุดท้ายที่โต๊ะอาหารเนี่ยที่นั่งอยู่กับคุณแม่ก็มีอีกท่านหนึ่งอ่ะก็เสียงทายถามว่ารู้จักเจ้าแม่หนี่หวาไหมครับท่านผู้นั้นก็แนะนำคุณแทมมี่ให้ผมก็เลยเป็นเหตุอะไรมาเจอกันวันนี้
ได้ครับยินดีครับ
ก็เลยอยากจะถามเรื่องเจ้าแม่หนี่หวาว่าท่านเป็นใครกันแน่และเป็นเจ้าแม่แห่งอะไรเป็นเทพแห่งอะไรกันแน่นะครับ
อืม เจ้าแม่หนี่หวาเนี่ยอันดับแรกคือเป็นเจ้าแม่ยุคโบราณครับคงกำหนดไม่ได้หรอกว่ามันเป็นกี่ก็คงแบบยุคแบบดึกดำบรรพ์นะครับก็คืออย่างองค์ท่านเนี่ยรูปลักษณ์ท่านก่อนก็คือท่านจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นผู้หญิงนะครับท่อนล่างเป็นงูเนี่ยซึ่งความจริงคนเรามันก็คงเป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นยุคแบบยุคโบราณความจริงคนจีนเชื่อว่าเจ้าแม่หนี่หวาเนี่ยเป็นคนที่ให้กำเนิดมนุษย์อย่างเราเนี่ยครับใช่
เหมือนพญาโฮวาสร้างมนุษย์
ใช่เหมือนอดัมกับอีฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกิดมาในความเชื่อเนี่ยเจ้าแม่หนี่วาเนี่ยเขาเชื่อว่าท่านเป็นคนเอาดินอ่ะมาปั้น
อันนี้เหมือนของคริสต์เลยเหมือนที่พระยะโฮวาปั้นอดัมกับอีฟเลย
ใช่ผมว่าคือมันยุคดึกดำบรรพ์ผมว่าอาจจะเป็นรากเดียวกัน
อาจจะไปอนุภาคด้วยกันแล้วกระจาย
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือจีนก็จะเป็นจีนอ่ะฝรั่งเป็นฝรั่งก็คือเกิดจากการปั้นดินขึ้นมาเป็นมนุษย์อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ มนุษย์สองคนนี้ก็คือทำให้เกิดเป็นประชาชนขึ้นไปครับใช่ เป็นเจ้าแม่แบบยุคดึกดำบรรพ์มากๆท่านก็คือจะมีสามีเนี่ยคือในความเชื่อนะครับชื่อฝูซีก็คือเป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับผืนดินก็คือถ้าดูจากในรูปลักษณ์ท่านฝูซีก็เหมือนกันก็คือเป็นคนใส่ชุดแบบเอาพวกต้นไม้ใบหญ้ามาปิดบังร่างกายใช่ใช่ใช่ครับ
เหมือนมนุษย์ยุคหิน อันนี้ทราบมาจากอาจารย์ผมเองซึ่งเป็นอาจารย์หมากรุกจีนก็คือวิชาปาจือหรือโป๊หยีซีเทียวเนี่ยท่านกล่าวว่าเทพฟูสีที่คุณแทมมี่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะเป็นปรมาจารย์วิชาฮวงจุ้ยกับฮวงจุ้ยร่างคนและโป๊หยีซีเทียวด้วย
อันนี้ก็อยู่ที่สายวิชาท่านอาจจะแบบสายวิชาแต่สายวิชาก็จะมีอาจารย์แต่ละที่ที่เขานับถือครับแล้วก็ฝูซีจริงๆเนี่ยตามเรื่องจริงๆเนี่ยท่านกับเจ้าแม่หนีวาเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะเป็นพี่น้องกันแล้วก็อยู่วันดีคืนดีท่านก็คือมาเป็นสามีภรรยากันแล้วก็เกิดลูกออกมา
เหมือนคติกรีกกับอียิปต์คือพี่น้องแต่งงานกันอย่างเช่นซีอุสกับเฮราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนกัน
ใช่ผมว่าก็คือเป็นคติยุคโบราณมากๆอ่ะที่แบบว่าผมว่ารากเหง้าจริงๆอ่ะของพวกนี้ก็คืออาจจะเป็นรากเดียวกันด้วยซ้ำใช่
แล้วปกติเจ้าแม่เนวานี่ท่านทำอะไรบ้างอะครับอย่างเช่นเจ้าแม่หมาโจนี่จะเตือนคนเรื่องช่วยคนเกี่ยวกับน้ำแล้วก็เตือนว่าอุทกภัยมาฝั่งอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าแม่เนวาทำอะไรบ้าง
อ่า อย่างเจ้า ครับเจ้าแม่อีวาเนี่ยคือความเชื่อจริงก็คือท่านก็คือให้กำเนิดมนุษย์ใช่ไหมครับแล้วก็บางคนอาจจะเชื่อท่านว่าเป็นเทพแห่งความรักเพราะว่าเป็นสามีภรรยาคู่แรกของโลกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเชื่อว่าเจ้าแม่เนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่งที่ฟ้าถล่มอะครับเคยได้ยินไหมเอ่ยอ่าอ่า
หึ อ๋อ ฟ้าถล่มอ๋อตำนานฟ้าถล่มกระต่ายตื่นตูมของไทยมีกระต่ายตื่นตูมฟ้าถล่ม
ของฟ้าถล่มเจ้าแม่หนีวาก็เอาดินอ่ะไปอุดฟ้าถล่มไว้อาจจะมีความเชื่อเนี้ยจะอยู่ในคนจีนแคะมีวันหนึ่ง
ก็คือ จีนแคะนะครับ
น่าจะหลังตรุษจีนผมจำไม่ได้ประมาณ10 กว่าวันเนี่ยจะเป็นวันที่เหมือนกับฟ้าถล่มเนี่ยเขาจะไหว้วันนี้อาจจะคนแต้จิ๋วไม่ได้ไหว้
เจ้าแม่นิวอ่ะอ๋อแสดงว่าถ้าเราจะไหว้ท่านคือต้องหลังตรุษจีน10 วันก็
ประมาณนั้นจะมีวันว่าแต่ซึ่งจริงๆเจ้าแม่หนีวาในเมืองไทยเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าแทบจะหาศาลเจ้าไม่เป็นองค์ประธานในศาลเจ้าไหนเลย
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะมีอีกอันนึงเขาก็คือเห็นว่าหนีวากวนอินอันนี้ผมซึ่งความคิดผมส่วนตัวนะครับไม่ผิดไม่ถูกก็คือผนวกกับเจ้าแม่กวนอิมเอาเข้าไปเป็นความเชื่อกันผมคิดว่าความคิดผมคืออาจจะมันไม่น่าใช่
อ๋ออันนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าอันนี้ช่อง
อืม
FN Diary ซึ่งเป็นพันธมิตรกันเนี่ยเขาคันทำสารคดีแล้วว่าเดิมทีอ่ะเจ้าหญิงเหมียวซานก็ไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมนะแต่ว่าถูกเอามา
มา ทุกอย่างก็
ผนวกอีกทีเหมือนกัน
มันในเมืองจีนก็ผนวกหมดแหละ
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยไม่แปลกใจเรื่องนี้
ใช่
ทีนี้คำถามต่อมานิดนึงคือว่าเห็นมีปรัมปราด้วยว่าเจ้าแม่หนี่หวาเนี่ยเกี่ยวข้องกับจิ้งจอกเก้าหางเพราะว่ามีฮ่องเต้คนหนึ่งไปลบหลู่ท่านท่านก็เลยส่งจิ้งจอกเก้าหางมาลงโทษ
อืม ผมว่าอันนี้นะอันนี้ผมไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าความคิดผมนะมันน่าจะเป็นยุคหลังมาเนี่ยความเชื่อเขาเนี้ยมันผนวกกันหมดละมันก็อยู่ที่คนเขาแต่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าเจ้าแม่ในวัดดั้งเดิมเนี่ยคือจะต้องเป็นเทพที่สร้างมนุษย์แล้วก็ซ่อมแซมท้องฟ้าแล้วก็ท่อนบนเป็นผู้หญิงท่อนล่างเป็นงู
ใช่ ว่าครับเป็นผู้หญิงเป็นงูอย่างเช่นถ้าจะมีอีกองค์หนึ่งถ้าเป็นองค์นี้นะจะเห็นอยู่ที่ ลี่เจียงครับลี่เจียงเนี่ยอยู่ทางแถวยูนานจะมีสวนสาธารณะอันนึงอ่ะก็จะวางรูปองค์ท่านเนี่ยไว้อยู่เหมือนกันใช่เพราะว่าจิ้งจอกเก้าหางนี่ผมว่าเนี่ยเป็น
เกิดทีหลังใช่ไหมครับ
รุ่นหลังมันก็คือเกี่ยวกับพวกอ่ะจิ้งจอกเก้าหางบางคนว่าเรื่องความรักอะไรเนี่ยก็คือผมว่าน่าจะเป็นการโฆษณามากกว่าใช่
ขุนพลสวรรค์เทียนอี้เกี่ยวข้องกับท่านไหมครับ
เทียนอี้
เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มดาว12ดวงอะครับ
ว่าอันเนี้ยครับก็คืออย่างเทียนอี้เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมาจากปรัมปราเลยก็คือจริงๆแล้วในยุคผานกู่กับ
อืมใช่ผานกูผานกูลืมไปอาจารย์เคยบอกว่าผานกูเป็นพ่อของหนี่หวาอีกทีหนึ่ง
ยุค ใช่ก็คือว่าเขาเชื่อว่าอย่างนั้นคือผานกู่เนี่ยเชื่อว่าเป็นคนแรกของโลกที่สร้างโลกขึ้นมาอย่างเช่นผานกู่นี่สามารถแยกดินฟ้าได้
อ๋อใช่มันมีวิชาแยกฟ้าดินอยู่ในตำนานจีน
คือผมว่าทุกอย่างมันก็เริ่มจากผานกู่เนี่ยแล้วก็มาเป็นหนีวาแล้วหลังๆที่เทพที่เราไหว้กันอยู่ทุกวันเนี้ยก็คืออาจจะเป็นบางองค์เป็นคนในประวัติศาสตร์จริงบางองค์เป็นสมมุติเทพก็คือมนุษย์เราอาจจะเป็นการยกย่องท่านขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเช่นหนีวาเนี่ยเราก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงแต่ก็เราเชื่อว่าเป็นคนในยุคดึกดำบรรพ์แต่อย่างเช่นเจ้าแม่มาพี่ตะกี้พี่พูดว่าเจ้าแม่มาจูแม่มาจูเนี่ยมันยังสืบได้เพราะมันอยู่สมัยราชวงศ์หมิงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นบุคคลที่เป็นคนจริงในโลกนี้
หมาโจ แต่ถ้าเอาตามทฤษฎีของจุงที่ว่าแต่เดิมทีมนุษย์เนี่ยเป็นเผ่าเดียวกันหมดใช้ภาษาเดียวกันก่อนจะแตกแยกไปด้วยเหตุผลบางการงั้นความเชื่อที่ตรงกันคือเรื่องจริงเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยอันนี้ทฤษฎีของจุงนะครับอย่างเช่นคำว่าไฟกับไฟอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยการที่ฝั่งทางเปอร์เซียโบราณคือแถบทางยิวกับทางคริสต์เนี่ยเขามีพระยะโฮวาปั้นดินเป็นมนุษย์แล้วทางจีนก็มีเจ้าแม่หนี่หวาเนี่ยก็ปั้นดินเป็นมนุษย์แสดงว่าบางทีเนี่ยตัวเจ้าแม่เนี่ยอาจจะมีตัวตนจริง
อ่า ใช่ครับก็
อาศัยตามทฤษฎีของจุง
ใช่ เหมือนอย่างเช่นอย่างพี่พูดมาก็มีเหตุผลครับอย่างเช่นคำว่าเทียนเนี่ยภาษาจีนแปลว่าฟ้าคนจีนกลางเรียกเทียนกงหรือทีกงเนี่ยก็เหมือนกับทางอีสานเนี่ยพญาแถนนะ
อืม
แถนเทียนผมว่ามันก็คือรากเดียวกันใช่ครับทุกอย่างมันก็จะเกิดเนี่ยก็สุดท้ายเป็นความชอบของแต่ละคนก็ว่ากันแบบนี้ภาษามันก็เปลี่ยนไปตามเวลาของเขา
วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเจ้าแม่หนี่หวาสักทีหนึ่งอยากจะตามหามาเกือบครึ่งปี
ใช่ครับ ได้ครับแล้วถ้ามีอะไรก็สัมภาษณ์ต่อมีอะไรมาถามอีกได้ก็ลองให้ความรู้ได้ครับถ้าอาจารย์ดู
วันนี้ก็ เลยขอบคุณอาจารย์แทมมี่มากๆแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะให้ดาราตัวจริงมา
ได้ขอบคุณครับ ได้ครับยินดีครับ
วันนี้เขาติดภารกิจผมก็เลยมาแทนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มีเรื่องอะไรครับพี่เอกที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง
คุยกันเรื่องเจ้าแม่หนี่หวาอันดับไปที่หนองคายกับอุดรแล้ว
ครับผม
เราก็ไปพบกับอาจารย์แทมมี่มาแล้วอาจารย์แทมมี่ก็เล่าเรื่องว่าท่านเป็นเจ้าแม่ดึกดำบรรพ์
อืม ครับ
นี่เราจะมาต่อเรื่องของเจ้าแม่หนี่หวาเท่าที่เราไปทำกันบ้านทีหลังมาแต่ที่อาจารย์แทมมี่พูดเนี่ยเราก็ไปดูในของแอตลาสบ้างไปขอดูของอะไรบ้างเนี่ยเราก็เจอข้อมูลของท่านปะปลายอยู่บ้างเหมือนกัน
อืมเออคือพี่เอกเนี่ยพูดถึงท่านมาสักพักนึงเนี่ยประมาณ3-4 เดือนแล้วก็วันนี้เนี่ยจะได้พูดถึงท่านสิเพราะว่าล่าสุดที่เราเจอไปเนี่ยเราก็เจอเจ้าแม่หมาโจไปอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งองค์นะครับทีนี้เนี่ยเจ้าแม่หนี่วาเนี่ยผมอยากรู้ว่าท่านเป็นใครอะไรยังไงพี่เอกที่มาของท่านนะ
ท่านจะเกี่ยวข้องกับพี่กับอาจารย์พี่โดยตรงนะเพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยร่างคนที่พี่ใช้ทำนายเนี่ยใช้ดูฮวงจุ้ยคนท็อปพี่อาจารย์ไม่ถือจะเป็นหมอดูถ้าเกิดว่าเขาเรียกหมอดูว่า
ครับ
seer เนี่ยอาจารย์พี่บอกเลยอัวคือ overseer
อืมอืม
หรือถ้าภาษาในวังเรียกโหราจารย์ก็คือเหนือกว่าหมอดูทั่วๆไป
อืมครับ
นั่นคือว่าวิชาของอาจารย์เนี่ยเป็นวิชาที่พระสวามีของเจ้าแม่หนี่หวาคือองค์เทพฝูซีคิดขึ้น
อืมแล้วก็เจ้าแม่หนี่วาเนี่ยท่านเป็นใครยังไงนะครับผมแล้วก็
ก็เราก็เคยพูดตอนที่ไปภูเก้าเนี่ยว่าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเป็นหนึ่งในปีศาจที่เจ้าแม่หนี่หวาเนี่ยส่งมาเพื่อลงทันฮ่องเต้คนหนึ่งที่ไปคิดลามกกับเจ้าแม่
เจ้าแม่ส่งมา ครับจำได้
ท่านส่งมาเนี่ยคือปีศาจจิ้งจอกเก้าหางปีศาจผีผาแล้วก็ปีศาจไก่ฟ้าเก้าหัว
อ่า
แต่ตัวที่แสบสุดคือจิ้งจอกเก้าหาง
แล้วก็ดันไม่ทำตามคำสั่งแบบเป๊ะขนาดนั้นดันไปทำอย่างอื่นไปปั่นคนอีก
ทำให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตเจ้าแม่หนี่หวาก็เลยมาลงโทษทั้งสามตัวแต่ว่าจิ้งจอกเก้าหางหนีไปได้ตัวเดียวหนีไปที่ญี่ปุ่นแล้วไปถูกปรับที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง
อืม อืมอืมจำได้
จิ้งจอกเก้าหางต้องแยกไปที่อื่น
อยากดูเนี่ยไปดูภูเก้าครับผม
แต่ถ้าเจ้าแม่ ภูเก้าก็แค่ตัวผู้เขาจะเอาตัวเมียรอ EP หน้าเดี๋ยวปนกัน
จัดไป นะครับผมท่านเป็นยังไงนะครับขอเพียวๆวันนี้
เจ้าแม่หนี่หวาก็อย่างที่อาจารย์แทมมี่พูดนะคือท่านเป็นธิดาของเทพผานกู่คือผานกู่นี่คือสร้างโลกสร้างฟ้าดินอะไรขึ้นมา
ผาดกู อืม
แต่เจ้าแม่หนี่หวานี่คือมาสร้างมนุษย์ต่ออีกทีหนึ่งโดยการใช้ดินปั้นแบบนี้เหมือนกับที่สมรักบอกไงว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์จากการปั้นจากก้อนดิน
อุ้ย คุณ เออเออคุณมันพร้อมไปถึงของอาจารย์ทีด้วยใช่ไหมที่
ก็จันทีอิสลามต่อจากคริสต์ไงเหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค
แต่ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่างพระยะโฮวากับพระอัลเลอฮ์กับเจ้าแม่หนี่หวาคือพระยะโฮวากับพระอัลเลอฮ์เนี่ยท่านปั้นทีละคนด้วยมือแต่เจ้าแม่หนี่หวานี่คือหลังๆท่านเริ่มเหนื่อยท่านก็เลย จากที่ท่านปั้นเป็นทีละคนทีละคนเนี่ยท่านจะเอากระจาดมาแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เป็นแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์คุกกี้แล้วก็เจ้าแม่หนี่หวาตอนแรกก็พอสร้างฝูซีขึ้นมาเนี่ยคือสาบานเป็นพี่น้องกันก่อน
อ่าฮะ
ด้วยเหตุผลว่าในฝูซีเนี่ยเป็นมนุษย์ที่พิเศษคนอื่นคือมีปัญญามากกว่าคนอื่นแล้วก็ช่างสังเกตด้วยต่อมาก็เลยกล่าวว่าที่เป็นสามีภรรยากันเลย
อืม ครับ
และด้วยความช่างสังเกตและมีปัญญามากของฝูซีเนี่ยฝูซีจับสังเกตการปรากฏทางธรรมชาติได้ว่ามันวนลูปถึงจะใช้เวลานานยาวนานแต่มันวนลูป
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดวิชาตอนแรกตั้งชื่อว่าวิชาปากั้วหรือแผนทั้ง8ทิศต่อมาพัฒนาเป็นวิชาฮวงจุ้ยและโหราศาสตร์ในภายหลัง
ปรากฏ อ๋อ ก็คือวิชาที่เราพูดกันว่าโหราศาสตร์หรือต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเรียกว่าปากัวเหรอเพราะว่ามันวนลูป
สมัยเทพฟูซีเนี่ยท่านจับเลยว่าแต่ก่อนคนทั่วไปจะดูแค่ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแต่เจ้าพ่อฟูซีบอกว่าฤดูนี้ไม่ใช่แค่ร้อนนะใบไม้ร่วงด้วยแต่พอปีถัดมาเนี่ยใบไม้ไม่ได้ร่วงนะมันร้อนจริงแต่แมลงบินว่อนเลยทานจะจดสถิติที่มันแตกต่างทุกอย่างเลยจะเอลนีโญลานิญาภาษาปัจจุบันภาษาแต่ก่อนเรียกอะไรไม่รู้ท่านจดรายละเอียดจนสุดท้ายแบบรู้เลยว่ามันจะหมุนวนลูปเนี่ย
อ่า อ่า เอ่อ อ่า อืม อืม
60อย่างต่อรอบ
อ๋อท่านใส่ใจทุกอย่างหมดเลย
ก็เลยเกิดวิชาปากัวขึ้นมาต่อมากลายเป็นวิชาฮวงจุ้ย
โอเค
ทั้งฮวงจุ้ยร่างคนและฮวงจุ้ยบ้านแหละ
ก็นี่ก็คือพี่จะบอกว่าวิชาฮวงจุ้ยที่พี่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยหรือว่าอาจารย์นฤทธิ์ที่สาขาวิชาพี่ก็คือมาจากเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวิชาจารฤทธิ์เนี่ยคือตอนที่มันสูญหายไปเพราะว่าถูกจีนแหยกกวาดล้างว่ามันแม่นเกินไปเนี่ย
เออ
พวกที่รู้ล่วงหน้าเนี่ยขึ้นสำเภาหนีมากลุ่มหนึ่งมาที่ไทยก็คือจีนฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนอ่า
จีนพ้นทะเลแต่อีกฝั่งเนี่ยหนีไปไกลถึงเยอรมัน
โอ้โห
แล้วมันก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นคือพาวจีนที่เอาวิชาเนี้ยหนีไปถึงเยอรมันเนี่ยไปพบว่าที่สแกนดิเนเวียคือตำนานไวกิ้งโบราณเนี่ยมีวิชาที่คล้ายๆกันอยู่
อืม
เรียกว่าตำนานวิชาเปิดฟ้าแบบแผ่นดิน
โหชื่อโคตรโหด
จนสุดท้ายเนี่ยคือพอปัจจุบันเนี่ยวิชาปาจีหรือวิชาโปรอีซีของจาริสเนี่ยที่บอกว่าเอาแค่ของอ้วนยังไม่พอนะถ้าจะให้เก่งต้องไปศึกษาของเยอรมันด้วยเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขาจะได้ประสานกับไอ้วิชาแหวกแผ่นดินเปิดฟ้าของทางไวกิ้งด้วย
อ่าถ้าแสดงว่าคนที่อยู่เยอรมันหรือว่ามีวิชาที่ติดตัวไปอ่ะพอมันประสานกันแล้วเนี่ยมันจะแม่นขึ้นไปอีกใช่ไหม
ไม่รู้สิเพราะว่าพี่ก็
แต่ตำนานไวกิ้งก็เขาก็แบบ
ไม่รู้สิเพราะพี่อ่านภาษาเยอรมันไม่ออกไม่ได้อ่านออกคือคุณแม่ไม่เคยลองด้วยแต่อาจารย์บอกแล้วถ้าเกิดต้องการสำรวจวิชานี้100%เนี่ยต้องเอาของจริงกับเยอรมันมาผสมกันเพราะว่าคือตอนที่หนีมาเนี่ยอาจารย์ได้บอกว่าตอนที่หนีมาแต่มันเร็วมากเขากวาดล้างเร็วมากไอ้ฝั่งตระกูลที่มาเมืองไทยเนี่ยได้คัมภีร์มาครึ่งท่อนหนึ่งไอ้ฝั่งที่ไปเยอรมันได้อีกครึ่งท่อนหนึ่งแต่ฝั่งที่ไปเยอรมันเนี่ยเขาเอาครึ่งท่อนที่เขาเอาไปเนี่ยไปประสานของเยอรมันอีกทีนึงด้วย
แต่ว่า อ่า อ่าฮะ
มันเลยเป็น3ส่วน
อ๋อครึ่งท่อนนี่หมายถึงว่าเขาแบ่งกันเหรอหรือว่ายังไง
รีบคือแบบสมมติทำอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยนี่นี่นี่แล้วดึงคนหนึ่งดึงท่อนหนึ่งไปคนหนึ่งดึงท่อนไปเหมือนกันในมังกรอย่างที่แบบว่า
มันดูแอบแฟนซีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค
เหมือนกับตอนที่อึ้งเอียซือเนี่ยมีรอยฉบับเต็มอยู่
ครับผม
แต่ว่าบ๊วยเถียวหงรีบขโมยคอยอาจารย์ไปเนี่ยฉีกไปได้แค่ครึ่งเล่ม
อ่าอ่า
ก็เลยไปตีความผิดนะคะที่แม่นางซื่อเหลืองเนี่ยได้คัมภีร์เต็มเล่มก็เลยได้ตีความได้ถูกต้องที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
ถ้าเรามักจะเห็นอะไรประมาณเนี้ยในหนังในตำนานต่างๆที่หนังที่อธิบายจากประวัติศาสตร์เช่นอียิปต์ต่างๆเนี่ยมักจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอะไรที่มันสำคัญหรือมีเนื้อหาสำคัญเช่นแม้กระทั่งในทางที่ดีและในทางที่แย่ที่แบบว่าต้องการที่จะปิดบังคนอ่ะมันชอบจะแบบขาดครึ่งท่อนหรือว่าไม่ครบส่วนแล้วก็บางที่บางพิพิธภัณฑ์เนี่ยบางทีก็มีประวัติศาสตร์จารึกแบบครึ่งแผ่นมั่งหนังสือหายไปส่วนหลังมาเลยเยอะเหมือนกันแล้วเป็นยังไงต่อครับพี่
คือพอเอาตำนานเปิดฟ้าแปลกแผ่นดินของทางไวกิ้งมาชนกับของตำนานของเจ้าแม่หนี่วาเนี่ยมันมาตรงกับของฮินดูด้วยเพราะว่าคือตำนานเปิดฟ้าแผ่นดินก็บอกว่าเทพยุคแรกนั้นเกิดจากไข่จักรวาลหรือ
เอ้า
cosmic egg ไข่แห่งจักรวาล
อ่าไข่อะไรเงี้ย
ขณะที่อินดูก็จะมีที่เราเคยคุยกับคุณอาร์ในเรื่องหิรัญยคันเนี่ยไข่ทองที่
อ่าอ่า
ให้กำเนิดพระพรหมแล้วก็พระแม่ธรณีแล้วก็เทพต่างๆรุ่นแรกแล้วก็เกิดโลกใบนี้กับโลก
อ่า
undead แล้วก็โลกสวรรค์เนี่ย
อืม
ในขณะที่ของทางจีนเนี่ย องค์เทพผานกู่ที่เป็นพ่อของเจ้าแม่หนี่วาก็ฟักออกมาจากไข่
อ้าว
ทำไมอินเดียกับจีนและไวกิ้งมันตรงกันนี่เป็นเรื่องที่มันแปลกมาก
มันตรงกัน เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วที่เวลาเราพูดถึงเรื่องพวกเนี้ยในฐานะนักคติชนหรือว่าในสไตล์ของรายการดาราร้องไห้เนี่ยมันบางอย่างเชื่อมโยงกันตลอดเวลาเลยเนาะอย่างเรื่องเนี้ยถึงแม้จะไม่ใช่แบบทั้งหมดทุกหลายๆประเทศหรือหลายๆศาสนาแต่ว่าแต่ละที่แต่ละอันมันก็เรียกว่าจะครอบคลุมทั่วโลกนะหมายถึงว่าจากจีนไปโน่นจากโน่นไปนี่อะไรเงี้ยคือมีเรื่องที่เกี่ยวกับตำนานไข่อันนี้ตรงกันใช่ไหมแล้วก็
จะแตกต่างนิดนึงคือว่าเทพผานกู่เนี่ยฟักออกมาจากไข่เหมือนกับพระพรหมที่ฟักออกมาจากไข่
เรื่อง อ่า อ่า
หิรัญยคันแต่ว่าไข่แห่งฟ้าของจีนเนี่ยคือเทพผานกู่ของฮินดูนี่คือหิรัญยคันมันเป็นพระพรหม
อืม อืม ครับ
พระพรหมนี่สร้างโลกโดยการใช้เปลือกไข่สองส่วนเนี่ยอันบนเป็นสวรรค์อีกอันนึงทิ้งไปเปลือกไข่ที่สกปรกทิ้งไปกลายเป็นโลกของพวก undead โลกของพวกอสัตโตพวกอสัต
อ๋ออ่า
คือ undead ที่เกิดโดยธรรมชาติแต่
ครับ
undead ที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ชิงชังมนุษย์เนี่ยก็คือพวกลอร์ดแวมไพร์ดั้งเดิมอ่ะพวก
อืม
undead ดั้งเดิมที่เกิดโดยธรรมชาติเลย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ส่วนของจีนนี่คือว่าจีนจะคล้ายๆกับของเยอรมันมากกว่าคือเทพผานกูเนี่ยพอท่านเจ้าแม่หนี่วาเสร็จเนี่ยท่านอยู่แค่ประมาณ 18,000 ปี
โอ้ไม่
ท่านก็ละสังขารพอละสังขารปุ๊บเนี่ยร่างกายของเทพผานกูก็กลายเป็นส่วนประกอบของโลก
อ่าฮะ
เช่นลมหายใจของท่านในกลายเป็นเมฆและกลายเป็นสายลมที่ทำให้เกิดกระแสน้ำแล้วก็ดวงตาของเทพผานกูกลายเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์ส่วนเลือดของเทพผานกูกลายเป็นแม่น้ำและทะเลกระดูกกลายเป็นขุนเขา
อ๋อ
กล้ามเนื้อผิวหนังกลายเป็นแผ่นดินเส้นผมกลายเป็นต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆนี่คือเทพผานกู
อ่าฮะ
ทีนี้เรามาดูของทางไวกิ้งเนี่ยบรรพบุรุษของยักษ์ทั้งหลายเนี่ยคือยักษ์น้ำแข็งชื่ออีมีหรือยามีสะกดเนี่ยคือ YMIE จะอ่านว่ายามีหรืออีมีก็ได้นะ
ครับผม
ยักษ์ตัวนี้เกิดมาใหม่ๆเนี่ยโลกเพิ่งเกิดมีแต่น้ำแข็ง
ยุคน้ำแข็งอ่า
มีน้ำแข็งไปหมดเลยยักษ์ไม่ทำไงก็เดินไปเดินมาแล้วก็หลับไป
อ่า
ขณะที่หลับไปเนี่ยลมร้อนแรกของจักรวาลของโลกก็พัดมาโดนตัวมันจนบางส่วนของร่างกายของยักษ์น้ำแข็งละลายเพราะเป็นน้ำแข็งพอบางส่วนของร่างกายของยักษ์ตัวแรกละลายออกมาเนี่ยเกิดเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งแต่เป็นยักษ์หกเศียรนะชื่อทรุดเกมีซึ่งทรุดเกมีเนี่ยก็ได้กำเนิดยักษ์อีกมากมายจากเหงื่อของตัวเองเหมือนกันจากการโดนลมร้อนพอไอ้ตัวยักษ์ตัวแรกคืออีหมีเนี่ยละลายอีกครั้งเนี่ยเกิดเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ชื่อออดัมบลาแล้วก็มีแม่น้ำแห่งนมแม่น้ำนมแม่น้ำที่เป็นนมอ่ะใส่สี่สายเนี่ยไหลมาจากเต้าของแม่วัวตัวนี้
ครับ อ่าฮะ
คุ้นกับตำนานนางมณโฑไหม
ใช่คุณคล้ายๆมากเลยอะ
แต่นี่มันของเยอรมันนะ
เออ
แล้วนั้นวัว6ตัวอันนี้วัวตัวเดียว
เออจริงๆอันนี้จริง
แล้วก็ไอ้น้ำนมจากเต้าวัวตัวนี้เนี่ยกลายเป็นแหล่งอาหารให้ยักษ์อีหมีแล้วก็ทรุดเกมีแล้วก็ยักษ์ตัวอื่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นแหล่งอาหารใช้ดื่มกินทีนี้เนี่ยยักษ์มีอาหารกินแต่แม่วัวออดัมบราเนี่ยไม่มีอะไรกินเลยหิวไม่มีหญ้ากินก็ต้องไปเลียก้อนน้ำแข็งเพื่อคอยกินน้ำจากน้ำแข็งเนี่ยแล้วกินเกล็ดก้อนน้ำแข็งประทังความหิวเลียไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยเจอเส้นผมมนุษย์จากก้อนน้ำแข็ง เลียต่อไปปรากฏทั้งหัวทั้งร่างขึ้นมาก็คือมหาเทพบุรีเทพองค์แรกของไวกิ้ง
เฮ้ย อันนี้ผมเป็นความรู้ใหม่ครับผู้ชมของตำนานไวกิ้งนะส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าไวกิ้งเนี่ยนับถือเทพทอมากรู้แค่นี้เลย
พอเป็นรุ่นต่อมานี่คือรุ่นแรกเลยรุ่นแรกก่อนที่ยักษ์กับเทพจะรบกันอีก
รุ่นแรกเลยโอ้โห นี่วันนี้เราขนมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่เจ้าแม่หนีวาตั้งแต่เนี่ยเราขนมาแบบใช่
ก็ช่วยไม่ได้ก็คือจีนเราไปเจออะไรต่างๆที่คล้ายกันที่เยอรมันไง
โอเคต่อ
มันไปคลอสกันที่เยอรมัน
ได้เลยฮะ
ก็คือต่อมาเทพบุรีก็ให้กำเนิดบุตรชายชื่อบอแล้วเทพบอเนี่ยไปหลงรักนางยักษ์ชื่อเบสล่าจนนางยักษ์ตั้งท้องและกำเนิดลูกชายที่เราคุ้นนามกันก็คือโอดีน
อ๋อ โอเคโอเค
และโอดินก็มีน้องสองคนก็คือเวกับวีลี
อืม
ซึ่งต่อมาพอโอดีนรู้ว่าตัวเองไม่ใช่เทพสายเลือดบริสุทธิ์เพราะว่ามีสายเลือดยักษ์ปะบนแขนพวกยักษ์มาก
เอา
โอดินก็เลยใช้อาวุธส่วนตัวหอกกุงกุลเนี่ยแล้วก็พาพวกน้องๆจัดการมันให้หมดเลยจัดการมันเลยเววิลีมันทำให้เราแตกเปื้อนถ้าไม่มียักษ์พวกนี้นะเราเป็นเทพสายเลือดบริสุทธิ์
อ่า อ่า
คลั่งเลือดบริสุทธิ์
อ่า
พวกยักษ์ก็อะไรกันกูไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมแค่พ่อมึงมาลากกระเพรากูนึกมึงโกรธพวกกูขนาดนี้เชียว
เออ เออเออ
ความเฮงซวยคือโอดีนสังหารอีหมีซึ่งเป็นยักษ์ปฐมตัวแรกของจักรวาลของโลกซึ่งถือเป็นบรรพบุรุษของตัวเองด้วย
เทพปฐมอ่า อ่า
ยักษ์น้ำแข็งก็ไม่ได้แล้วยอมไม่ได้เลยเกิดความแตกแยกระหว่างยักษ์น้ำแข็งกับเทพอัสการ์ดขึ้น
คุณอาจจะเคยเห็นเรื่องราวเหล่านี้ในเรื่องของทอเทพเจ้าสายฟ้าในมาเวลนั่นเองนะครับผม
ซึ่งทั้งหมดในนั้นสุดท้ายยักษ์ไม่ผิดนะคนผิดคือโอดีนนะ
ใช่แต่ถ้าในของเรื่องของทออ่ะสุดท้ายโอดินรู้ความผิดตัวเองนะแล้วก็เก็บลูกยักษ์น้ำแข็งมาเลี้ยงตัวหนึ่งกลายเป็นโลกีอันนี้ไม่รู้ว่าต่อของจริงเป็นยังไงแต่ว่า
อันนี้ไม่ทราบแต่รู้แต่ว่าคือโอดินคือแบบคลั่งสายเลือดบริสุทธิ์มากเกินไปมันฟลอยของจีคอนลิงเนี่ย
อืม อืมอืม แต่ในมาเวลอ่ะโอดินเก็บยักษ์น้ำแข็งมาตัวหนึ่งเป็นทารกสายพันธุ์บริสุทธิ์ของยักษ์อ่ะ
อันนี้จะบอกแค่ว่าพออีหมีตายเนี่ยโอดินก็เอากระดูกของอีหมีมาสร้างภูเขาอันนี้พ้องกับของจีนเลย
อืม อ่า
แล้วก็ใช้เส้นผมสร้างต้นไม้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ข้อแตกต่างคือว่าเมฆเนี่ยคือไม่ได้ใช้ลมหายใจสร้างแต่ใช้มันสมองของยักษ์สร้างแทนเราจบกันแค่สงครามเทพอัสการ์ดจะข้ามมาที่ญี่ปุ่นแล้วเพราะญี่ปุ่นก็มีตำนานเก่าก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินเลย ญี่ปุ่นมาอีกแล้วเหรอ <laughs> มาทุกที่เลยนะญี่ปุ่นอ่ะ
ตำนานยักษ์สร้างโลกของญี่ปุ่นดั้งเดิมคือเดดาระโบจิ
ครับ
เดดาระโบจินี่ต้องแปะไว้ก่อนเพื่อที่จะออกเทปเพราะว่ามันใกล้เคียงกับมนุษย์ต่างดาวด้วย
อือฮึ
เราจะมาถึงวีรกรรมของเจ้าแม่หนี่วาในการซ่อมท้องฟ้าแล้ว
เอ้ยเราเคยพูดเรื่องตำนานฟ้ารั่วซ่อมฟ้าไปอีกอันหนึ่ง
ตอนนั้นอาจารย์แทมมี่เล่าแล้วว่ามันมีเหตุทำให้ฟ้าถล่มซึ่งคำว่าฟ้าถล่มเนี่ยติดมาถึงชาดกของไทยในตำนานดาวสารวนะด้วยไงที่กระต่ายกลัวฟ้าถล่ม
อ่าฮะ อ่า
แค่ได้ยินเสียงลูกตาลตกในฟ้าถล่มมันเคยเกิดฟ้าถล่มขึ้นมาจริงๆเจ้าแม่หนี่วาก็ต้องซ่อมทุกครั้งที่ฟ้าพังทลายต้องซ่อมอย่างเช่นตอนที่แบบว่ามีสงครามระหว่างฮ่องเต้จักรพรรดิเหลืองกับซือโหยเนี่ยก็ฟ้าถล่มทีนึงอีกครั้งหนึ่งที่มันใกล้เคียงของเจ้าแม่หนี่วาแต่เกิดขึ้นในของฮินดูก็คือสงครามพรหมนารีไงที่แบบว่าพระนางพรหมนารีแม่ของพ่อแก่เนี่ยพ่อแก่เธอรู้จักไหมว่าท่านจะมีแต่เศียรน่ะ
ครับผม อ่าจำได้
เดิมพ่อแก่มีร่างนะแต่ว่าที่ท่านเหลือแต่เศียรเพราะพ่อแม่ของท่านแม่ของท่านคือพระนางพรหมนารีหรือเทพอาซูราหรืออาชูราคือ
อ๋อ
เป็นพรหมที่เก่งมากและสวยมากก็เลยคิดว่าคนที่เก่งและสวยเราจะต้องมีผู้ชายที่คู่ควรก็เลยไปที่แบบเขาจักรวาลประกาศเลยว่าหนุ่มๆทุกท่านจักรวาลทั้งสามโลกขามารบกันเถอะค่ะใครชนะจะได้ข้าพเจ้าไป
อืมอืม อืม อืม ได้อ่าต่ออ่า
พวกเทพพรหมยักษ์อสูรมัน บอกกัน
อ่า
พระฤาษีพรหมเมธชนะและได้พระนางแต่ต่อมาเนี่ยเพราะการรบกันให้แบบท้องฟ้าเกือบถล่มทลายเนี่ยโลกสวรรค์เกือบถล่มทลายจักรวาลเกือบพังพินาศเนี่ย
อ๋อ ฟ้าก็ฟ้าถล่มเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่นั้นจักรวาลเกือบพังพินาศด้วยพระศิวะพระนารายณ์ก็เลยลงมติเทวสภาให้ขับไล่เนี่ยนางพรหมนารีแล้วก็พรหมผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยลงจากสวรรค์
เอาคันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปอีกเทปหนึ่งเรื่องนี้
ก็ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าชอบเรื่องนี้อยากฟังนะรอ
แต่ทีนี้เนี่ยคือมันเกิดเหตุฟ้าถล่มแล้วไงเกิดเหตุฟ้าถล่มแล้วไง
เกิดเหตุฟ้าถล่มละ
มันเกิดเหตุฟ้าถล่มหลายครั้งเราก็รู้แล้วเจ้าแม่เนวาเนี่ยมีหน้าที่ในการซ่อมท้องฟ้าทุกครั้งที่ฟ้าถล่มเจ้าแม่แบบเหมือนเป็นวิศวกรว่าใครทำฟ้าถล่มอีกแล้วเนี่ย
อ่า
ฉันก็ต้องไป
อ่า แล้วยังไงต่อ
สำหรับตำนานฟ้าถล่มที่อาจารย์แทมมี่กล่าวถึงของพุทธไทยแล้วเนี่ย
ครับ
คือตำนานดาวเทศวนะอันนี้แปะไว้ก่อนเธอไม่สงสัยเลยว่าเจ้าแม่เนวาเนี่ยรูปร่างเป็นยังไง
เออนั่นสิผมว่าต้องแบบเป็นผู้หญิงสวยเหมือนคล้ายๆแบบเจ้าแม่หมาโจไหมที่แบบ
ไม่เพราะอาจารย์แทมมี่ก็พูดแล้วว่าท่านจะคล้ายๆแม่ละอองดาวที่เราเจอตอนที่เราไปอุดรหนองคายคือท่อนเป็นหญิงท่อนล่างเป็นงูและนี่คือคำตอบที่เธอเคยบอกว่าจีนไม่มีพญานาคแน่ใจเหรอสมัยดึกดำบรรพกาลจีนอาจจะเคยมีนาคราชชั้นสูงท่านจากนันติกเทพอนันตนาคราชก็ได้ก็คือเจ้าแม่หนี่วาเพราะว่าท่านไม่ใช่มังกรท่านเป็นงู
อ้าว รอ อ๋อ เออ แต่ของจีนจีนน่ะชอบอะไรที่เป็นงูยักษ์อาจจะตีเป็นมังกรนะเออ
ใหญ่ ไม่อยากบอกว่าแต่ก่อนมังกรของจีนบางตัวก็มีปีกเหมือนฝรั่งสุดท้ายปีกก็หายไปแล้วคนจีนปัจจุบันหลายๆคนก็ลืมไปแล้วว่ามังกรตัวเองเคยมีปีก
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้แปะไว้ก่อนไว้ค่อยเล่าทีหลัง
อุ้ยแต่ละอย่างเลยคุณผู้ชมติดตามไว้นะน่าดูหมดเลยนะติดตามไว้อ่ะยังไงต่อ
ก็กลับมาที่ที่เคยเล่าไงว่าฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชางเนี่ยอดใจไม่ไหวคือไปเยี่ยมชมวิหารของเจ้าแม่เนวาเนี่ยและจักรพรรดิองค์สุดท้ายเนี่ยฮ่องเต้องค์สุดท้ายเนี่ยก็คือพระเจ้าโจหวังเนี่ยคิดลามกกับรูปปั้นพระนางแล้วก็บอกโอ้โหเจ้าแม่เนวาสุขาเนี้ยเนี่ยเป็นเมียข้าได้เลยนะเจ้าแม่เนี่ยส่งจิ้งจอกเก้าหางกับปีศาจผีผากับปีศาจไก่ฟ้าเก้าหัวมาลงทัณฑ์เนี่ย
อ๋อจำได้จำได้
ราชวงศ์ชางก็เลยล่มสลายไปแต่ว่าเยอรมันก็มีตำนานเจ้าแม่เนวาสร้างปีศาจเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหาง
แต่มันได้บอกว่าเป็นจิ้งจอกหางหรือว่า
ไม่ใช่จิ้งจอกเก้าหางเป็นอีกตัวนึง
เทพไก่ฟ้าอะ
เป็นปีศาจไม่ใช่เนี่ยเป็นปีศาจที่พวกนักบินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกลัวกันมากเลยด้วย
ตอนนั้นในสงครามโลกที่สองที่เขาบินรบกันเนี่ยเขากลัวปีศาจบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
มันอยู่ในท้องฟ้าแต่จะแฝงมาในเครื่องจักรแล้วทำลายเครื่องบินให้เครื่องบินตกหรือเครื่องบินระเบิดเอง
มันไม่ใช่การบินชนนกใช่ไหม
ไม่อยู่ดีเครื่องบินก็ระเบิดเลยขัดข้องเองเนี่ย
เฮ้ยแปลกจัง
ปีศาจเกมมาริน
ปีศาจเกมมารินก็คือที่ทหารเขากลัวเนี่ยคือกลัวเกมรินไม่ได้แบบกลัวชนนกใช่ไหม
เพราะเกมมารินชอบไปป่วนเครื่องยนต์จนกระทั่งเครื่องบินระเบิดบ้างตกบ้าง
อ๋อก็คือเขาบอกว่าอยู่ๆมันก็พังขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุเขาก็เลยคิดว่าเป็นไอ้เจ้าตัวนี้
ก็ว่ากันว่าบางคนเห็นตัวเกมมารินมาป่วนในเครื่องเลยด้วย
โอ้โห มันก็เลยมีตำนานที่พ้องไปถึงนู่นเลยอืม
ตำนานเป็นน่าจะเป็นเรื่องเล่าของทางเยอรมันเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นที่ทำให้ทางฝรั่งเนี่ยสร้างภาพยนตร์เรื่องเกมมารินภาคหนึ่งและภาคสองขึ้นมาด้วยนะ
มีหนังเกี่ยวกับตัวนี้แย่เลยอ่ะ
เขาบอกว่าเดิมที่เจ้าแม่หนีหวาเนี่ยสร้างเผ่ามอกไกวขึ้นมาซึ่งต่อมามันสามารถกลายเป็นตัวเกมมารินได้ซึ่งในตำนานเนี้ยเจ้าแม่หนีหวากับเจ้าพ่อฝูซีเนี่ยไม่ถูกกัน
อ่าฮะ อ้าวตอนแรกจากอันนี้การรักกันไม่ถูกกันละ
อันนี้ของเยอรมัน
อ๋อของเยอรมันของเยอรมัน
ของเยอรมัน คือเจ้าแม่หนีหวาเนี่ยไว้ใจมนุษย์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมามากเชื่อมนุษย์มีจิตใจสูง
อ่าฮะ
แต่ฝูซีเนี่ยในตอนนั้นนี้เป็นเทพเหมือนกันแต่แรกนะไม่ใช่ถูกสร้างขึ้นมา
ครับผม
เป็นเทพพี่น้องกันเป็นเราไม่เห็นด้วยกับพี่สาว
อ่าฮะ
ก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยที่ใช้ได้เนี่ยมีแค่ไอ้พวกที่พระพี่นางปั้นด้วยมือแค่นั้น
อ๋อ
ไอ้พวกที่ออกมาจากแม่พิมพ์ทีหลังเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เจ้าแม่หวาก็ไม่จริงไม่จริงก็เลยทะเลาะกันสุดท้ายก็เลยพนันกันโดยถ้าใครแพ้เนี่ยจะเสียสิทธิ์ในการสร้างหรือเนรมิตสรรพสิ่งเป็นตลอดกาลคือตอนแรกเนี่ยทั้งหนีหวาและฟูซีเนี่ยมีฐานะเป็นเทพ creator เหมือนกัน
อ่า
พระผู้สร้างเหมือนกัน
ผู้สร้างทุกคู่อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าใครแพ้พนันเนี่ยจะสูญสิ้นสิทธิ์ในการเป็นพระผู้สร้างไปเจ้าแม่หนีหวาสร้างตัวม็อกไวขึ้นมาไอ้ตัวขนปุยน่ารักน่ารักเนี่ย
อ่า
gizmo อ่ะ
อ่าอ๋อ
แล้วฝูซีก็บัญญัติกฎ3ข้อขึ้นมาเกี่ยวกับตัวม็อกไวนี้มีกฎละมันกฎข้อห้ามแปลกๆอ่ะ
ถ้าเกิดว่าทำหรือว่าละเมิดเนี่ยคือแพ้เลย
ห้ามทำจะเกิดไม่ถ้ามนุษย์ทำจะเกิดเรื่องคือ
อ่า
ก็เลยแบบว่าฝูซีบัญญัติกฎ3ข้อว่า1ห้ามโดนแสงแดดหรือแสงจ้าเกินเพราะมันจะตุยจะสู่ขิต
อืมสอง
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ผิดมาก
สอง
ข้อ2ห้ามโดนน้ำเพราะมันจะแตกตัวออกมาคือแบ่งตัวออกมาเหมือนกับแบคทีเรีย
หลายๆตัวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วตัวที่แตกออกมาจะเป็นตัวที่ชั่วร้ายด้วย
อ๋อ
แล้วข้อสุดท้ายห้ามให้อาหารหลังเที่ยงคืนเพราะว่าถ้าไอ้ตัวที่แตกตัวออกมาเป็นตัวชั่วร้ายเนี่ยกินอาหารเที่ยงคืนจะเป็นปีศาจที่อันตรายและทำลายมนุษย์ได้แล้ว
โอเค อ่าฮะ
แล้วก็ทดลองให้มนุษย์เลี้ยงตัวม็อกไกวว่าจะรักษากฎของฝูซีได้หรือไม่
อ่าฮะ
ผลคือมันไม่สามารถรักษากฎได้ทำให้เกิดเกมมารินขึ้นมามากมายและเกมมารินก็ป่วนโลกมนุษย์ก็ล้มตายไปมากมายเหมือนกัน
อ๋อ
เจ้าแม่หนีหวาก็เลยแพ้ก็คือสุดท้ายมนุษย์ไม่สามารถรักษากฎทั้ง3ข้อที่ฟูซีให้มาได้
อ่าฮะ
เกิดเกมมารินขึ้นมามากมายและเกมมารินก็ทำให้เกิดเรื่องนะจนทั้งมนุษย์เนี่ยเสียชีวิตมากมายเหมือนกัน
อืมก็เลยทำให้
ก็เท่ากับว่าเจ้าแม่แพ้พนัน
อ๋อ
เลยสูญเสียสิทธิ์การเป็นพระผู้สร้างไป
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ก่อนที่จะเสียสิทธิ์เนี่ยเจ้าแม่ก็ขอฝูซีว่าขอแก้ไขความผิดพลาดของมนุษย์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหน่อยนึงก็เลยเจ้าแม่เลยเอาพวกม็อกไวที่ยังไม่ได้กลายเป็นเกมารินเนี่ยไปซ่อนในที่ปลอดภัยที่คือมนุษย์จะไม่มีทางพบอีกสุดท้ายก็มีคนไปเจอม็อกไวจนได้จนกลายเป็นเรื่องราวให้ได้ดูภาพยนตร์เรื่องเกมารินภาคหนึ่งและภาคสองกัน
อ่า อ๋อก็คือเรื่องราวเหล่านี้ถูกไปทำเป็นหนังให้ดูเลยน่าสนใจ
มันเป็นคติชนแต่งเสริมคล้ายชาดกนานิบาตแต่สุดท้ายตรงนี้มันดังๆในตำนานต้นฉบับแต่เขาเลยไปทำเป็นหนังให้เราดูกันมี2 ภาคด้วย
อืมอืม เออ โอเค คืออันหลังจากที่เกิดเรื่องพวกเนี้ยเจ้าแม่ก็ยังมีบทบาทในการเป็นเทพอะไรต่างอื่นอีกไหม
เจ้าแม่หนี่หวามีบทบาทในการเป็นเทพแห่งสวงสวรรค์มีหน้าที่ในการลงทัณฑ์คนชั่วระดับวรรณกษัตริย์แล้วก็มีหน้าที่ในการซ่อมแซมท้องฟ้าเหมือนเดิมแต่ไอ้ตำนานการสร้างตัวม็อกหรือเกมารินเนี่ยเป็นตำนานที่แต่งเพิ่มมาทีหลังเหมือนพวกชาดกนอกนิบาต
อ่าฮะ อ๋อคือมีหน้าที่บทบาทก็คือคนธรรมดาคนชั้นกลางชั้นสูงปกติเนี่ยทำผิดไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นคนระดับแบบโอ้โห คุมเมืองเจ้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำผิด
ไม่มีใครกล้าทำเจ้าแม่ก็จะมอบอาญาสวรรค์ให้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เหมือนคนที่เจอหมายสารนะ
โอเค
เจอหมายจากเจ้าแม่หนี่วา
อืม
แล้วถ้าเกิดเจ้าแม่ลงมือทีนะก็อย่างที่เกิดขึ้นกับราชวงศ์ชายคือล่มราชวงศ์เลย
โอ้
ไม่เอาแล้ววงนี้ไม่เอาแล้วไม่ต้องอยู่แล้ว
โห ก็นี่ครับก็ได้รู้จักเจ้าแม่สักทีนะครับคุณผู้ชมใครที่แบบว่ารู้จักอยู่แล้วอยากจะคอมเมนต์หรือว่าอยากจะส่งเสริมเล่าเรื่องแปลกๆหรือว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับท่านเจ้าแม่ที่ท่านนับถืออยู่ก็คอมเมนต์มาได้หรือว่าใครที่ดูประวัติแล้วท่านก็ดูศักดิ์สิทธิ์ดูแบบอยากจะเคารพนับถือเหมือนพี่แทมอาจารย์แทมก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมาหรือว่าค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับผมนะ
ยากนะท่านดึกดำบรรพ์และโบราณมากหายาก
นั่นแหละถึงประมาณ หรือไม่ก็ติดตามรายการดาราร้องไห้ของเราไว้เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกเนี่ยเชื่อผมเลยเจ้าแม่หนี่วาไม่ได้จบ EP นี้แน่นอนเดี๋ยวมีอีกเชื่อผม
ขอโทษทีเจ้าแม่องค์ต่อไปที่มารอคิวคือเจ้าแม่ไทซานเนี่ย
คุณผู้ชม
เจ้าแม่แห่งเขาไทซาน
ผมรู้แต่ผมหมายถึงว่าเดี๋ยวเจ้าแม่หนี่วาไม่ได้จบ EP เดียวแน่นอนงี้โอเคคุณผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของเจ้าแม่หนี่วานะครับที่เราได้ยินมาสักพักแล้ววันนี้ก็ได้รู้ประวัติท่านในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการดาราร้องไห้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็พี่เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการเรามาโดยตลอดด้วยนะครับท่านแรกคุณอาวีนาอุปทยาท่านที่2คุณอมรรัตน์สุตาวนิชนะครับผม MK Suki และก็ IT Solution นะครับผมวันนี้ผมกับเอกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ